เมื่อวานนี้ เพิ่นกำลังเกิด กำลังเกิดกำลังแตก หัวไชเท้า กำลังแตก พาพี่น้องมาเบิ่งมะเขือ ฝนตกใส่ มะเขือคลิปนี้ก็อยู่น้ำหัวน้ำสวนคือเก่าล่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่น้ำหัวน้ำสวน ผักขมใหญ่ นั่นผักเสียนก็กำลังเกิดแซวเห็นบ่หวานไว้น้ำมือ เบี้ยผักเสียนกำลังแตกแซวเว้าอยู่นี่แวะแวะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าได้ยิน ซุ่มซื่นนะพี่น้อง ขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้แล้วพี่พ่อนก็ขอฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ อันเสียงนั่งตูพักนั่งตู พักนางตูออกดอกค่ะ ออกดอกก็ตัดออก เพิ่นก็บ่แก่ ถ้าให้เพิ่นแก่กว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะตัดออก ถ้าตัดดอกเพิ่นออกมันเพิ่นก็เมื่อวานนี้ เพิ่นกำลังเกิด กำลังเกิดกำลังแตก หัวไชเท้า กำลังแตก มะเขือยาวของเขาต้นหน่อยๆเขาก็อยากให้กินนะ <laughs> มะเขือยาว เห็นบ่นี่ เห็นบ่ นานนี่ก่อนเดี๋ยวจะตัดออก ถ้าตัดดอกเพิ่นออกมันเพิ่นก็แล้วพี่พ่อนสิไปทางใดเนาะค่ะนอนแล้วพี่พ่อนบ่ฮู้ทางสิไปสิมาก็อยู่นี่ล่ะค่ะ นี่ เป็นหมากเป็นหน่วย เพิ่นถือแล้วพี่พ่อนสิไปทางใดเนาะค่ะนอนแล้วพี่พ่อนบ่ฮู้ทางสิไปสิมาก็อยู่นี่ล่ะค่ะ นี่ เป็นหมากเป็นหน่วย เพิ่นถือมะเขือยาวค่ะ พี่น้องคะนี่มะเขือยาว มะเขือยาว มะเขือยาวค่ะนี่ มะเขือยาวโอ้ นี่เบี้ยหัวไชเท้าเอามาหวาน หัวไชเท้ามาหวาน หวานกับ ในผักกาด ผักนางตูผักนางตู ผักนางตูออกดอกค่ะ ออกดอกก็ตัดออก เพิ่นก็บ่แก่ ถ้าให้เพิ่นแก่กว่านี้เมื่อวานนี้ เพิ่นกำลังเกิด กำลังเกิดกำลังแตก หัวไชเท้า กำลังแตก ผักขมใหญ่ นั่นผักเสียนก็กำลังเกิดแซวเห็นบ่หวานไว้น้ำมือ เบี้ยผักเสียนกำลังแตกแซวฝนเนาะเพิ่นก็กำลังเป็นดอกเป็นหมาก อืมเป็นหมากโอนต้นนี่แต่นี่บางทีละต้นนี้ต้นนี้ปลูกก้อนหมู ทั้งนี้ตุปลูกก้อนหมูที่ละพ่อถือฝนแล้ว ผักขมใหญ่ นั่นผักเสียนก็กำลังเกิดแซวเห็นบ่หวานไว้น้ำมือ เบี้ยผักเสียนกำลังแตกแซวหน่อยหนึ่ง มีหมกบวบหน่อยหนึ่งอ่อนตอนอยู่นี่ อ่อนตอนอยู่นี่หมกบวบ นี่เบี้ยหัวไชเท้าเอามาหวาน หัวไชเท้ามาหวาน หวานกับ ในผักกาด ซุ่มซื่นนะพี่น้อง ขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้ครับพี่พ่อนก็ขอฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ อันเสียงนั่งตูพักนั่งตู พักนางตูออกดอกค่ะ ออกดอกก็ตัดออก เพิ่นก็บ่แก่ ถ้าให้เพิ่นแก่กว่า กำลังออกดอกแซวแล้วบาดนี้ นี่ ซุ่มซื่นนะพี่น้อง ขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้ครับพี่พ่อนก็ขอฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ อันเสียงไปกินน้ำหัวน้ำสวนพี่นะกำลังขึ้นแซว พูนะต้นผักขม ผักขม ผักขมใหญ่ คุณ ว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยได้ต้นเลี้ยวๆว่าท่านใหญ่ เพิ่นก็ต้นเลี้ยวๆว่าท่านใหญ่พี่น้อง อืมจะได้รกหญ้าออกอยู่ ท่านได้ไปกินน้ำหัวน้ำสวนพี่นะกำลังขึ้นแซว พูนะต้นผักขม ผักขม ผักขมใหญ่ โอ้ยมะเขือยาวค่ะพี่น้องคะนี่มะเขือยาว มะเขือยาว มะเขือยาวค่ะนี่ มะเขือยาว ผักขมใหญ่ นั่นผักเสียนก็กำลังเกิดแซวเห็นบ่หวานไว้น้ำมือนี่เบี้ยผักเสียนกำลังแตกแซวเห็นบ่ มะเขือเหลืองก็มี นี่ล่ะ ปลูก อยากปลูกกินเนาะก็ได้อยากได้กินค่ะ ก็ได้อยาก ซุ่มซื่นนะพี่น้อง ขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้ครับพี่พ่อนก็ขอฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ อันเสียงคุณ ว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยได้ต้นเลี้ยวๆว่าท่านใหญ่ เพิ่นก็ต้นเลี้ยวๆว่าท่านใหญ่พี่น้อง อืมจะได้รกหญ้าออกอยู่ ท่านได้ ซุ่มซื่นนะพี่น้อง ขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้ครับพี่พ่อนก็ขอฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ อันเสียงเว้าอยู่นี่แวะแวะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าได้ยินไปกินน้ำหัวน้ำสวนพี่นะกำลังขึ้นแซว พูนะต้นผักขม ผักขม ผักขมใหญ่ ฝนเนาะเพิ่นก็กำลังเป็นดอกเป็นหมาก อืมเป็นหมากโอนต้นในแต่นี่บางทีละต้นนี้ต้นนี้ปลูกก้อนโม ทั้งนี้ตุปลูกก้อนโมที่ละพ่อถือฝนเลี้ยงนั่งตูพักนั่งตู พักนางตูออกดอกค่ะ ออกดอกก็ตัดออก เพิ่นก็บ่แก่ ถ้าให้เพิ่นแก่กว่า กำลังออกดอกแซวแล้วบาดนี้ นี่โอ้ยมะเขือยาวค่ะพี่น้องคะนี่มะเขือยาว มะเขือยาว มะเขือยาวค่ะนี่ มะเขือยาว กำลังเป็นหมากกำลัง เขียวกำลังงามค่ะกำลังงาม ชุ่มชื่นชุ่มชื่น ผม พันบ่ มะเขือเหลืองก็มี นี่ล่ะ ปลูก อยากปลูกกินเนาะก็ได้อยากได้กินค่ะ ก็ได้อยากลกหญ้าออก ลกหญ้าออกให้เพิ่นอยู่ หญ้ากำลังเกิดแซวที่ละเนาะ นี่ เห็นบ่ไปกินน้ำหัวน้ำสวนพี่นะกำลังขึ้นแซว พูดนะต้นผักขม ผักขม ผักขมใหญ่ หน่อยหนึ่ง มีหมกบวบหน่อยหนึ่งอ่อนตอนอยู่นี่ อ่อนตอนอยู่นี่หมกบวบโอ้ยมะเขือยาวค่ะพี่น้องคะนี่มะเขือยาว มะเขือยาว มะเขือยาวค่ะนี่ มะเขือยาวหน่อยหนึ่ง มีหมกบวบหน่อยหนึ่งอ่อนตอนอยู่นี่ อ่อนตอนอยู่นี่หมกบวบ เมื่อวานนี่ เพิ่งกำลังเกิด กำลังเกิดกำลังแตก หัวไชเท้า กำลังแตก ผักนางตูผักนางตู ผักนางตูออกดอกค่ะ ออกดอกก็ตัดออก เพิ่นก็บ่แก่ ถ้าให้เพิ่นแก่กว่าฝนเนาะเพิ่นก็กำลังเป็นดอกเป็นหมาก อืมเป็นหมากโอนต้นแต่นี่บางทีละต้นนี้ต้นนี้ปลูกก้อนหมู ทั้งนี้ตุปลูกก้อนหมูที่ละพ่อถือฝนแล้วบัดเอาปุ๋ยมาใส่แน่บัดมันก็จะค่อยเขียวค่ะกำลังเขียวแล้วค่ะกำลังเขียวกำลังสิออกดอกบางที กำลังออกดอกพี่น้องเอ้ย หน่อยหนึ่ง มีหมกบวบหน่อยหนึ่งอ่อนตอนอยู่นี่ อ่อนตอนอยู่นี่หมกบวบหน่อยหนึ่ง มีหมกบวบหน่อยหนึ่งอ่อนตอนอยู่นี่ อ่อนตอนอยู่นี่หมกบวบ เมื่อวานนี้ เพิ่งกำลังเกิด กำลังเกิดกำลังแตก หัวไชเท้า กำลังแตก เมื่อวานนี้ เพิ่งกำลังเกิด กำลังเกิดกำลังแตก หัวไชเท้า กำลังแตก เห็นบ่ มะเขือเหลืองก็มี นี่ล่ะ ปลูก อยากปลูกกินเนาะก็ได้อยากได้กินค่ะ ก็ได้อยากอันต้นน้ำเต้าของต้นฟักอ้าว <laughs> ล่มมาทีละเนาะ ล่มมา โอ้ยเพิ่นก็ละเอียนมาทั้งผีบานนี่ <laughs> มีหมกบวบกำลังเป็นหมากำลัง เขียวกำลังงามค่ะกำลังงาม ชุ่มชื่นชุ่มชื่น ผม พักลกหญ้าออกลกหญ้าออกให้เพิ่นอยู่ หญ้ากำลังเกิดแซวที่ละเนาะ นี่ เห็นบ่ ชุ่มชื่นนะพี่น้อง ขอบคุณในการรับชมด้วยคลิปนี้ครับพี่พ่อนก็ขอฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ อันเสียงเมื่อวานนี้ เพิ่นกำลังเกิด กำลังเกิดกำลังแตก หัวไชเท้า กำลังแตก นี่ก่อนเดี๋ยวจะตัดออก ถ้าตัดดอกเพิ่นออกมันเพิ่นหน่อยหนึ่ง มีหมกบวบหน่อยหนึ่งอ่อนตอนอยู่นี่ อ่อนตอนอยู่นี่หมกบวบไปกินน้ำหัวน้ำสวนพี่นะกำลังขึ้นแซว พูดนะต้นผักขม ผักขม ผักขมใหญ่ นี่เบี้ยหัวไชเท้าเอามาวาน หัวไชเท้ามาวาน วานกับ ในผักกาด แต่วันเอาปุ๋ยมาใส่เนี่ยมันก็จะค่อยเขียวค่ะกำลังเขียวแล้วค่ะกำลังเขียวกำลังสิออกดอกบางที กำลังออกดอกพี่น้องเอ้ย ก็สิ อยู่น้ำเฮาดนเนาะ บางหันเป็นเหลืองๆกำลังเขียวขึ้นเด้กำลังเขียว กำลังงามเห็นบอกพี่น้องเอ้ยกำลังงามยังชุ่มชื่นเลยค่ะ อันนี้ก็อัน